สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับวันนี้ให้เกียรติกับทางรายการของเราก่อนอื่นแหมผมก็ต้องแสดงความดีใจกับหมวดจรัญด้วยนะครับ
ครับผม
แหมยิ้มฟันยื่นเลยครับท่าน
ยื่นอยู่แล้วครับ
ครับผมรู้สึกยังไงกับการที่ศาลยกฟ้องครับ
ดีใจครับได้เงินสักทีครับผมต่อสู้มาเกือบ2 ปี
อ๋อเงินตอนนี้มันยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ยังครับรออีกนิดนึง
ทางฝ่ายของครูปรีชวดเนี่ย
จ้า
รู้สึกยังไงครับตอนนี้
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของศาล
ครับผม
แต่ยังไงมันก็ยังมีช่องทางที่เราจะอุทธรณ์ต่อ
และถามว่าตอนนี้เครียดไหมฮะ
ก็ไม่ได้เครียดอะไรนะอยู่บ้านก็นอนหลับฝันดีเลี้ยงไก่เลี้ยงนกไปตลอดแต่ตอนนี้นกฆ่าไปแล้วไม่ได้เลี้ยงแล้ว
เลี้ยงนกอะไรครับ
นกเข้า
ถ้าไปฆ่านกเขาเพราะอะไร
มันขั้นเป็นลางคุกคุกคู่ คุกคุกคู่ คู่คู่คุก กูเลยฆ่ากินแม่มเลยแกง
ทางทนายสังคิดว่าจะอุทธรณ์ต่อไหมครับ
ก็ถ้าหากว่ายอมรับการตัดสินของศาล ผมว่าไม่น่าอุทธรณ์
อุทธรณ์นะครับเพราะเรายังมีช่องทาง
โอ้ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหลักฐานที่ได้มานั้นมันเป็นหลักฐานแบบไม่ชัดเจนอ่ะ
มันก็เลยคิดว่าจะสู้กันต่อ
ก็ต้องสู้ต่อต้องอุทธรณ์ครับ
และข่าวที่ทางทีมงานข่าวเราไปสืบมาว่าตอนที่พยานขึ้นศาลเนี่ยมีการย้อนแย้งกันเองพูดไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
ก็คือว่าย้อน
ขัดกันเองอะเนาะ
ก็ไม่เดี๋ยว เขาไม่ได้ขาดแต่เขาพูดความจริงแต่ว่าหลักฐานเรามันอ่อนนิดหน่อย
นั่นแหละ
แต่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่คือว่าจะสู้ต่อ
จะสู้ต่อถ้าหลักฐานหนักแน่นนะ
ใช่
มาแล้วทางฝ่ายนี้ของทางหมวดจรัญนี่ครับที่เราชนะเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ต้องถามทนาย
จริงๆแล้วเนี่ยก็ผมก็ตั้งแต่ทีแรกแล้วคือพยานหลักฐานแล้วก็ครบอยู่แล้วเรายื่นให้ศาลไปไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานนิติบุคคลทุกอย่างมันครบอยู่แล้วนะตอนนี้ก็ที่ชนะมานี่ ผมก็แนะนำ หมวดจรัญอย่างเดียวเลยว่าให้เดินสายทำบุญอย่างเดียวดีกว่านะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถึงเขาจะอุทธรณ์มาผมก็ดูแล้วแต่เขาจะหาหลักฐานมาเพิ่ม
พูดจาเขาเกลี้ยงการพูดแล้วแต่งตัวเกลี้ยงด้วย
หลักการต้องอย่างนี้
ไม่เหมือนมึงสกปรกขึ้นมาเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยรู้ไหมเนี่ย
เอ้าผมเปรียบเทียบก่อนเวลาจะพูดอะไรเปรียบเทียบก่อน ไม่ใช่สกปรก
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องสกปรกไม่สกปรกนะฮะเอาเรื่องคดีก่อนนะครับตอนนี้ถามว่าสกปรกไม่สกปรกไม่ต้องเถียงกัน สกปรกทั้งคู่ ครับในสายตาของผมนะครับแต่ผมไม่พูดนี่คือยกตัวอย่างให้ฟัง
ไม่
อย่าไปพูดอายฝั่งนู้นเขา
ครับผมท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง RightComedy ของเราเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับอย่าลืมนะครับกดเลยครับกดเลยกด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 เลยครับอย่างนั้นแหละครับกดเลยครับ